สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินาโกะแอนนะคะ วันนี้แอนจะมารีวิวตัวยาที่ชื่อว่า epiduo นะคะ ที่พูดไปในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ แต่ว่าวันนี้จะมาพูดลึกเข้ามาอีกหน่อยว่าตัว epiduo อ่ะประกอบด้วยตัวยาอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ในการทำคลิปต่อไปนะคะ มาเข้าเรื่องตัวยาเลยดีกว่าเนาะ epiduo หลายคนถามว่าคือยาอะไรคะ มันคือยาที่ใช้รักษาสิวอุดตัน แล้วก็สิวอักเสบภายในหลอดเดียวกันนะคะ ใน epiduo จะประกอบด้วย สอง ตัวยานะคะ ได้แก่ อะดาพาลีน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับเบนซิลเพอร์ออกไซด์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อะดาพาลีนนั้นเขาจะมีหน้าที่ช่วย เรื่องลดการอุดตันของผิวนะคะ ช่วยเร่งการผลัดเซลล์ผิวให้สิวอุดตันหลุดลอกได้เร็วขึ้น แห้งเร็วขึ้นนะคะ พวก สิวใต้ผิวหนังที่อยู่ตามบริเวณหน้าผาก บริเวณช่วงกรามเนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบ เป็นสิวไม่มีหัวค่ะ ที่แบบว่ากดยังไงบีบยังไงมันก็ไม่ออก เราใช้ยาตัวเนี้ย ทาเข้าไป มันจะช่วยแบบว่าเร่งการผลัดเซลล์ผิวทำให้ สิวตัวเนี้ยมันถูกดันออกมา แล้วก็หลุดออกมาเอง โดยที่เราไม่ต้องแบบว่าไป บีบมันจนเกิดเป็นรอยแบบนี้ ส่วนตัวยาถัดไปนะคะ เป็นเบนซิลเพอร์ออกไซด์เนาะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยเขาจะช่วยในเรื่องสิวอักเสบ ก็คือเขาจะมีหน้าที่ลดการอักเสบ แล้วก็มี หน้าที่ฆ่าเชื้อ พี แอคเน่ ที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวค่ะ เมื่อสองตัวยานี้ทำงานร่วมกันก็คือเขาจะได้ทั้งสิวตันด้วย แล้วก็สิวอักเสบด้วยภายในหลอดเดียวกัน หลายคนถามว่าซื้อที่ไหน เพราะว่ายาตัวนี้ค่อนข้างหาซื้อยากเนาะ ตามร้านขายยาใหญ่ๆทั่วไปอะค่ะ ถ้าร้านเล็กๆจะอาจจะไม่ค่อยมีขาย เพราะว่า ยาตัวนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง ราคาจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยบาท ไม่น่าจะเกินนี้นะคะ คิดว่าเนาะ สำหรับวิธีใช้นะคะ ก็จะแนะนำสำหรับคนที่เริ่มใช้ใหม่เนาะ เอ่อสองอาทิตย์แรกอะให้ใช้แค่อาทิตย์ละสองครั้งก็พอเพื่อให้ผิวเราได้แบบว่าทำการปรับสภาพกับตัวยาก่อนนะคะ ยาตัวนี้ค่อนข้างแรงเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยใช้แล้วแบบว่า ใช้ทุกๆวันเลยอะน่าจะรับไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะแห้งมากลอกมาก แล้วก็แสบจนเราทนไม่ไหวเลยค่ะ ฉะนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการระคายเคืองที่มากมายขนาดนี้ แอนแนะนำให้ใช้แค่อาทิตย์ละสองครั้งในช่วงสองสัปดาห์แรกนะคะ แล้วพอเข้าสู่อาทิตย์ที่สาม ถ้าเรามีอาการแสบที่น้อยลงแล้วอ่ะ แนะนำให้ เพิ่มเป็นอาทิตย์ละสามครั้งได้ค่ะ จนครบ สี่อาทิตย์เนาะ ก็คือช่วงอาทิตย์ที่หนึ่งกับอาทิตย์ที่สองใช้สองครั้งต่อสัปดาห์เนาะ ส่วนอาทิตย์ที่สามกับอาทิตย์ที่สี่อ่ะเป็นอาทิตย์ละสามครั้งต่อสัปดาห์ พอครบหนึ่งเดือนแล้วอ่ะ เราไม่มีอาการ แสบหรือว่าลอกน้อยลงแล้วอ่ะสามารถปรับใช้เป็นวันเว้นวันหรือว่าทุกวันได้นะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆนั้นมีอาการอุดตันมากน้อยขนาดไหนเนาะ สำหรับปริมาณที่แนะนำนะคะ แอนแนะนำเป็น หนึ่งเมล็ดถั่วเขียวเนาะทาให้ทั่วหน้าเลย ส่วนลำดับการใช้ก็จะเป็นล้างหน้าให้เรียบร้อยนะคะ ซับหน้าให้แห้ง เสร็จแล้วเราก็จะทำการมาร์กหน้าเป็นขั้นตอนแรกเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเซรั่ม เซรั่มอะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมี ต่อไปก็จะเป็นตัวยา Epiduo นะคะ หลังจากลงตัวยาแล้วรอสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเนาะ แล้วค่อยลงมอยเจอไรเซอร์ มอยเจอไรเซอร์แนะนำเป็นพวกแบบกลุ่มเติมน้ำให้ผิว กลุ่มสร้างเกราะป้องกันผิวค่ะ จะได้ไม่รบกวนผิวมากเกินไป แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นจากข้างในนะคะ ผิวจะได้แบบว่าไม่แห้งไม่ลอก ความรู้สึกของแอนระหว่างที่ใช้ยานะคะ ในช่วงแรกแอนก็มีอาการหน้าแห้งหน้าลอก แสบหน้ามากค่ะ แอนก็จะปรับด้วยการมาร์กหน้ามากขึ้นนะคะ โดยปกติแอนจะมาร์กหน้าเฉพาะกลางคืนนะคะ แอนก็ได้เพิ่มการมาร์กหน้าในตอนเช้าเข้าไปค่ะ ช่วยทำให้ผิวแบบว่าแห้ง แห้งน้อยลง ลอกน้อยลงนะคะ ระคายเคืองระหว่างวันน้อยลงเนาะ สำหรับแอนระยะที่เห็นผลก็คือประมาณ สอง เดือนเลยค่ะ คือเห็นผลชัดเจนมาก ก็คือสิวอุดตันบริเวณหน้าผาก บริเวณกรามลดลงอย่างเห็นได้ชัดแล้ว ในช่วงที่เรานวด cleansing oil อะค่ะ ระหว่างที่นวดเนาะ น้องสิวอุดตันก็จะหลุดออกมาเป็นหัวแข็งๆ คือแบบว่ามีความรู้สึกสะใจมาก คืออยู่กับฉันมานานใช่ไหม ประมาณเนี้ยค่ะ ไปซะ ก็ในที่สุด เราก็มีวันนี้ค่ะ ที่แบบว่าสิวอุดตันเราลดลงอย่างเห็นได้ชัด ก็จะเหลือแต่ ตรงเนี้ยค่ะ รูขุมขนที่ยังแก้ไม่ได้เนาะ สำหรับเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนไหนที่ลองใช้ Epiduo แล้วมีความรู้สึกยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ส่วนใครที่มีคำถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ถามได้เช่นกันนะคะแอนจะรีบเข้าไปตอบ ไปตอบคำถามของเพื่อนๆเนาะ สำหรับคลิปถัดไปนะคะ จะเป็นการรีวิวสกินแคร์ตัวไหนนั้น ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย